อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องชายแดนเนี่ยมันเป็นผลประโยชน์มหาศาล นะมันแก้ยาก เพราะอย่างนั้นนะครับการจะจับคนมีสีหรือใครแล้วแต่ที่พาแรงงานพม่าเข้าประเทศมันยาก เพราะอะไรคนที่ทำแบบนี้ได้มันต้องมี เจ้านายไฟเขียวไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารฝ่ายปกครองหรืออะไรแล้วแต่ ตามที่เขาล่ำลือกันนะแต่ผมไม่ได้ยืนยันนะครับว่าเขาทำหรือเปล่า นะผมถามชาวบ้านนะครับที่ราชบุรีที่มหาชัยที่เพชรบุรีเขาบอกว่าอาจารย์ครับ ไอการลักลอบเข้าเมืองเนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐระดับสูงเนี่ยไม่มีเอี่ยวกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยมันมันเอาเข้ายาก เพราะอะไรพอเข้ามาเสร็จปุ๊บมันต้องผ่านด่านมันต้องขึ้นถนนมันต้องเจอด่านตรวจเดินอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเคลียร์หมดอะ เคลียร์ตั้งแต่เอาเข้ามาในหน้าต้องเคลียร์หมด มาเจอด่านต้องเคลียร์ยังไง นะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะมันต้องมีคนติดต่อพาไปทำงานตามโรงงานต่างๆแพปลา ร้านอาหาร นะเอ่อโฟรเซ่นอาหารทะเลต่างเนี่ยคือมันทำในขบวนการ เพราะฉะนั้นทุกคนมันได้ประโยชน์หมด นะนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนะฮะ นะพี่น้องประชาชนเนี่ยสำคัญมากช่วยกันใช้คลิปมือถือหรืออะไรอัดสงอัดเสียง รวบรวมพยานหลักฐานเนี่ย นะแล้วเอามาประจานทางโซเชียล ถ้าเป็นเรื่องจริงนะแต่ถ้าเรื่องเท็จ ไปนะเรื่องเท็จแล้วไปประจานเขาก็คนประจานก็ติดคุก นะคราวนี้การมาประจานทางโซเชียลนี่ก็ต้องประจานแล้วก็จับกุมจริงๆนะ นะครับไม่ใช่มาประจานมาโพสต์ วันสองวันแล้วก็ลบทิ้งอย่างนี้ไม่ได้นะต้องเอาจับกุมจริงๆเลยนะโพสต์เสร็จแล้วก็พาไปแจ้งความไปอะไรต่างๆเอาเจ้าหน้าที่ไปจับกุม ถ้าแบบนี้ก็ถือว่าโอเคช่วยเหลือประเทศชาติได้จริงจัง นะนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปดูนะฮะไม่ว่าราชบุรีเพชรบุรีนะฮะ หนองหญ้าปล้องอะไรเนี่ยชาวบ้านเขาบอกมาเนี่ยจริงไหม นะครับแล้วก็ทั้งในมหาชัยเองเนี่ยนะตำรวจฝ่ายปกครองทหาร นะหรือเจ้าหน้าที่ต่างๆแรงงแรงงานมีส่วนรู้เห็นไหม ลองไปดูสิใครๆก็อยากจะเป็นแรงงานจังหวัดมหาชัยเนี่ย นะเพราะอะไรฮะมันมีการเปลี่ยนนายจ้างนายจ้างมีอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องลูกจ้างนายจ้างเนี่ย ผลประโยชน์มันไปเกี่ยวข้องกับแรงงานหรือเปล่าโรงงานต่างๆแพปลาต่างๆเนี่ย ไปเอาคนเหล่านี้มาจากไหน นะไปเอามาจากตำรวจหรือเปล่าเอามาจากฝ่ายปกครองหรือเปล่าเอามาจากแรงงานจังหวัดหรือเปล่า มีการร่วมมือกันสมคบคิดอะไรไหม นะ นี่พี่น้องในพื้นที่นะในมหาชัยเขาบอกว่ามันนะถ้าเกิดว่าพวกตำรวจพวกฝ่ายปกครองพวกแรงงานในจังหวัดเนี่ยถ้ามันไม่ร่วมมือเนี่ยมันทำยาก อันนี้เขาเขาว่าอย่างนั้นนะก็ฝากพี่น้องตำรวจฝากผู้การจังหวัดผู้กำกับต่างๆนะว่าจริงเท็จไหมว่าในว่าการที่จะเอาแรงงานต่างด้าวมาใช้งานเนี่ย นะครับนะมันก็ต้องผู้กำกับก็ต้องรู้ผู้การก็ต้องรู้นะ แรงงานจังหวัดก็ต้องรู้นะเพราะที่นี่ผลประโยชน์มันเยอะเขาว่าอย่างนั้นนะจริงเท็จอะไรผมไม่ยืนยัน ฝากไปดูนะฮะ ผู้กำกับแต่ละโรงพักอะไรต่างๆเนี่ยที่มหาชัยเนี่ย นะมีเงินมีทรัพย์สินมากมายไหมผู้การจังหวัดเป็นไง นะจังหวัดมหาชัยนี่มันมีผลประโยชน์เยอะ อะไรที่มันติดกับชายแดนเนี่ยมันผลประโยชน์มหาศาลทั้งแรงงานเถื่อนนะผู้หญิงขายตัว นะของผิดกฎหมายยาเสพติดของละเมิดลิขสิทธิ์ทุกอย่างหลบหนีเข้าเมืองหนีคดี นะขโมยรถไปขายต่างประเทศ นะเพราะฉะนั้นก็ฝากนะ นะครับฝากนะฝากฝากว่าดูนะทางผู้บังคับการจังหวัดผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะผมว่าท่านทราบดีนะครับว่าใครเป็นคนเอาแรงงานเหล่านี้เข้ามาโดยที่ไม่มีการตรวจโควิด นะครับพอเห็นแก่ได้เงินเล็กๆน้อยๆทำไปทำมามหาชัยเป็นเดือดร้อนเลย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดต้องรู้ผู้การจังหวัดต้องรู้ ผู้การจังหวัดสมุทรสาครต้องรู้ ก็ฝากนะฮะพี่น้องที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสาครส่งข้อมูลมานะครับ ว่ามีตำรวจมีพนักงานฝ่ายปกครองมีแรงงานมีตม.เอ่อเข้าไปเก็บสวยไหม ใครบ้างเป็นคนพาเข้ามาในมหาชัย เนี่ยจนทำให้มีการ ระบาดโควิด สิบเก้า ถึง สี่ห้าร้อยคนเนี่ยอย่าไปเกรงใจครับปกปิดแหล่งข่าวส่งมาให้ผมครับ นะส่งมาเพจผมเนี่ยไม่มีการตบทรัพย์นะส่งรายละเอียดมานะครับเดี๋ยวผมจะมีวิธีการ นะแจ้ง ผู้ที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการนะฮะ ก็อาจจะไม่แจ้งไปที่ตำรวจแล้วอาจจะแจ้งไปที่การมาธิการ นะ นะครับอาศัยความสัมพันธ์ส่วนตัวอาจจะแจ้งไปที่เสรีพิสุทธิ์ ประธานการมาธิการปปชหรืออาจจะแจ้งไปที่ ศิระเจนจาคะประธานการมาธิการกฎหมายซึ่ง ทั้งสองท่านนี้ผมก็มีความสัมพันธ์ดี นะครับผมอาจจะส่งไปที่การมาธิการนะอาจจะไม่ส่งไปที่ตำรวจ อาจจะไม่ส่งไปที่ กรมการปกครองนะนะครับก็เนี่ยตำรวจนะกับฝ่ายปกครองต้องรู้ นะโดยเฉพาะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดผู้การจังหวัดต้องรู้ ว่าแรงงานพวกนี้มันเข้ามาได้ยังไงช่องทางธรรมชาติเนี่ย จังหวัดจังหวัดสมุทรสาครก็เป็นจังหวัดเล็กๆนะผู้การจังหวัดไปดูนะ ใครๆก็อยากมาเป็นผู้การที่นี่ เท่าที่ชาวบ้านเขาบอกว่าที่นี่ผลประโยชน์มันเยอะ นะพวกเถื่อนๆอะไรมันเยอะจริงไหม แรงงานเถื่อนมีอะไรต่างๆนะแต่ละบ้านใครที่ต้องใช้แรงงานเนี่ยเขาบอกว่าต้องมีการจ่ายส่งจ่ายสวยเนี่ยจ่ายให้ใครก็ไม่รู้ใครจ่ายก็ไม่ทราบไม่มีหลักฐานเพราะฉะนั้นใครที่จ่ายสวยอยู่ นะในสมุทรสาครหรืออะไรต่างๆส่งข้อมูลส่งพยานหลักฐานมาให้อาจารย์เดชา เดี๋ยวผมส่งเข้าการมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรเลยถ้าเป็นเรื่องใหญ่นะ นะส่งให้คุณศิระเลย นะหรือไม่ส่งก็ ท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ยส่งคณะกรรมาธิการเอาไปจัดการเลย นะครับแล้วแล้วมาส่งมาที่ผมเนี่ยนะไม่มีหัวคิวไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ของผมเนี่ยนะจะเป็นสื่อกลางให้ นะครับนะเพราะว่านะตำรวจเนี่ยโรงพักต่างๆในมหาชัยรู้ดีว่าแรงงานเถื่อนมาจากไหน ในแต่ละโรงงานบ้านใครบ้างต้องใช้แรงงานเถื่อนผมว่าผู้กำกับรู้ดี นะสารวัตรป้องกันและปราบปรามรู้ดีนะครับเอาหลักฐานมาเอาข้อมูลมา inbox มาทาง Facebook เดี๋ยวผมจัดการให้ และผมไม่มีการลบ Facebook นะครับ ไม่ลบโพสต์เลยอ่ะนะแล้วผมส่งต่อไปนู่นเลยการเมืองเลยส่งไปที่ผู้สื่อข่าวต่อให้เขาเล่นต่อ ตอนนี้นะเราจะต้องตามหาตัวพวกที่ เอ่อเห็นแก่ตัวมักง่าย นะเอาแรงงานพม่าเข้ามาที่มหาชัยจนมหาชัยมีคนติดตั้งห้าหกร้อยคนเนี่ยไปนครปฐม นะไปสมุทรปราการเห็นข่าวมาไปอยุธยาอะไร นะครับเยอะแยะอะไรมากมายต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าปล่อยไว้ ส่งข้อมูลมาให้อาจารย์เดชาแล้วก็เราจะไม่มีการลบคลิปลบโพสต์แล้วเราจะส่งเข้าไปในการมาธิการเลย นะผมยกหูตรงได้เลยนะฮะ นะครับแล้วก็จะช่วยกันจัดการแล้วก็ประจาน มีคลิปมีหลักฐานมีอะไรต่างๆตำรวจนายอำเภอผู้ว่า นะครับหรือผู้การหรืออะไรต่างๆใครแล้วแต่ที่เกี่ยวข้องนะ นะ นะครับเพราะว่ามหาชัยเนี่ยมันผลประโยชน์เยอะ ของเถื่อนของอะไรต่างๆเยอะมากมายทั้งยาเสพติดทั้งอะไรต่างๆนะมากมาย นะผู้กำกับทุกโรงพักในสมุทรสาครต้องรู้ว่าแรงงานเถื่อนมีที่ไหนบ้าง ถ้าไม่รู้ไม่ดำเนินการหรือไปมีส่วน รับส่งรับส่วยหรืออะไรต่างๆนะครับพี่น้องครับส่งมาครับอย่าไปกลัวครับ นะผมไม่ได้เก่งไม่ได้ใหญ่แล้วครับแต่ผมจะส่งให้เข้าไปที่การมาธิการ ให้เขาดำเนินการ นะประจานเพราะคนเหล่านี้ถือเป็นคนที่ทำลายเศรษฐกิจทำลายชาติ นะพี่น้องคิดเหมือนผมไหม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ฝากแล้วก็ฝากไปยังนายอนุทินชาญวีรกุลนะ นะครับคำพูดคำจาเนี่ยท่านก็ต้องระมัดระวังอย่าประมาทครับท่านบอกว่าแค่ไข้หวัดธรรมดา พอต่อมาก็มันกลายเป็นโควิดท่านก็ร้องห่มร้องไห้ไปต่อมาท่านมาบอกว่าไอ้โควิดกระจอกงอกง่อยตอนนี้เป็นไงมันไม่กระจอกงอกง่อยแล้ว นะจากไม่มีเลยตอนนี้กลายเป็นห้าร้อยกว่าคนติดโควิด นะครับแล้วถ้าเกิดว่าตรวจสอบกันเข้าไปอีกเนี่ย นะอีกเท่าไหร่ละครับเห็นหมอบอกว่าไอ้บางคนเนี่ยมันไม่แสดงอาการเนี่ยอีกตั้งเยอะตั้งแยะ ตรวจไปพันคนแรงงานพม่า ติดไปสี่ห้าร้อย เพราะฉะนั้นคุณอนุทินจะแสดงความรับผิดชอบอย่างไร นะครับนะอย่าประมาทนะครับคุณอนุทิน เข้าใจนะครับว่าคุณทำทำงานทำการนะครับแต่ว่าคำพูดคำจาคุณเนี่ยมันดูเหมือนประมาท โควิดกระจอกงอกง่อยพูดไปได้ยังไง นะฮะตอนนี้มันไม่กระจอกงอกง่อยแล้ว นะคุณอนุทินนะ นะในในอินเทอร์เน็ตนี่เขาแฮชแท็กเลย อยากจะถอดถอนอนุทินเนี่ย นะเพราะปากของท่านท่านต้องเน้นทำงานอย่าไปเน้นเรื่องปากเชื่อ ผมก็เชื่อที่ผ่านมาท่านก็มีผลงานแต่เรื่องปากท่านท่านต้องระวัง พี่น้องประชาชนเขาตำหนิท่านในเรื่องการประมาทการพูดว่ากระจอกงอกง่อยไม่น่าพูด ตอนนี้มันไปใหญ่แล้ว ส่วนโฆษกสบคเห็นบอกอะไรไม่ใช่ระลอกสอง แต่มันคือระลอกใหม่ผมก็อยากจะฝากนะครับอย่าไปเล่นลิ้นเล่นคำเลยครับ นะมันระลอกสองก็ระลอกสองไม่ต้องไประลอกใหม่ นะมันคือแป้งนะไม่ใช่เฮโรอีน นะมันไม่ใช่ยาเคมันคือเกลือ นะคือคำพูดแบบนี้มันก็ทำให้รัฐบาลเนี่ยถูกมองว่าเป็นศรีธนญชัย นะถูกมองว่าเป็นศรีธนญชัยอันนี้ก็ฝากไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยโฆษกแถลงข่าวเนี่ยระลอกสองก็ระลอกสองครับอย่าไปเล่นลิ้นครับ อย่าไปแถเลยครับ เรายอมรับความจริงระลอกสองระลอกสองไม่ต้องไปบอกว่าระลอกใหม่ นะ นะยอมรับความผิดพลาด ออกมาขอโทษประชาชนกันบ้างรัฐบาล ไม่ว่าอนุทินอะไรเนี่ยที่บอกว่ากระจอกงอกง่อยเนี่ยนะไอ้โควิดเนี่ย นะโฆษกโฆษกเนี่ยนะต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง นะงานนี้ใหญ่โตมโหฬารครับกระทบมากครับ ผมโทรไปถามเพื่อนผมที่มหาชัยร้านอาหารไม่มีคนไปกินข้าวเนี่ย ลำบากกับเพื่อนผมก็เป็นเจ้าของร้าน ร้านดังๆหลายร้านนะคุ้งเคิ้งอะไรต่างๆคุ้งน้ำคุ้งน้ำนะหลายๆอย่างคนก็ผวา ไม่กล้าออกไปนอกบ้านนะตอนนี้ผวากันหมดอ่ะ จิตตกอ่ะ นะโรคโควิดไม่เท่าไหร่โรควิตกจริตนี่หนัก นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับ นะฝากพี่น้องตอนนี้คนดูอยู่ทาง เฟซบุ๊ก ก็ สามพัน กว่า นะ ยูทูบ ก็พันกว่าก็ สี่ห้าพัน คนนะครับก็ฝากไว้นะครับ อนุทินนะครับแสดงความรับผิดชอบไงต้องออกมาขอโทษประชาชนนะอย่าออกมาร้องไห้อย่างเดียวนะและต่อไปเวลาพูดอะไรก็ต้องระวัง ก็เหมือนกับเมียของบุญชัย คุณตั๊ก นะครับนั่นก็บอกว่าใครอยากจะย้ายค่ายดีแท็กก็ย้ายเลย นะครับอันนี้คำพูดแบบนี้มันแสดงว่าไม่แคร์ผู้บริโภคไม่แคร์ลูกค้า นะครับเนี่ยพอเขาย้ายขึ้นมาเดี๋ยวคุณจะสะอึกอย่าไปคิดว่าคุณรวยนะ ฝากไว้คำพูดอะไรที่ไม่แคร์ผู้บริโภคไม่แคร์ประชาชนนี่ระวัง อนุทินก็เหมือนกันนะครับนะนะครับ อย่าประมาทนะครับ ฝากไว้แล้วต้องรีบหามาตรการทำยังไงนะมหาชัยลำบากคนมันตกอกตกใจกันหมดนะทุกสิ่งทุกอย่างมันเสียหายเยอะ ไปเช็คดูสิครับมีพวกตำรวจมีทหารมีฝ่ายปกครองไปเกี่ยวข้องกับการ พาคนต่างด้าวเข้ามหาชัยหรือเปล่า แล้วแรงงานเหล่านี้ เข้ามาทางช่องทางธรรมชาติตำรวจทหารฝ่ายปกครอง นะ ตม.ไม่รู้ได้ยังไงฝากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฝากรัฐมนตรีมหาดไทย นะผมว่าถ้าตำรวจปล่อยปละละเลยให้มีการพาคนต่างด้าวเนี่ยเข้ามาแล้วก็ติดโควิดเนี่ย ผมว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องย้ายต้องเด้งผู้การนะต้องเด้งผู้กำกับ นะครับแล้วก็ต้องเด้งใครก็แล้วแต่ที่อยู่ฝ่ายปกครองทั้งหลายเนี่ยมันปล่อยปละละเลย นะคุณรู้อยู่แล้วเป็นเรื่องร้ายแรงนะคุณปล่อยคนพวกนี้เข้ามาได้ยังไง นะตลาดแพกุ้งแพอะไรต่างๆที่เป็นข่าวเนี่ยมหาชัยเนี่ยมันก็เปิดกันแบบเออก็เลิกนะสาธารณสุขจังหวัด ผู้การจังหวัด นายอำเภอผู้ว่าไม่เคยไปดูเลยไงครับ ไม่เคยดูเลยเหรอครับ ผมอยากจะถามว่าไม่เคยไปดูเลยไงผู้การจังหวัดนะผู้กำกับ สาธารณสุขผู้ว่าไม่เคยไปดูเลยเหรอครับ ว่าแรงงานเมียนมาเนี่ยที่เป็นต้นเหตุเนี่ย นะที่เกิดการ spreader ขึ้นมาเนี่ยแพร่กระจายตั้งห้าหกร้อยคนเนี่ย สาธารณสุขเนี่ย นะคุณอนุทินคุณไม่เคยไปดูเลยเหรอ และสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยอย่างอย่างอย่างที่ จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยยังยังทำงานได้ต่อเลยครับ แสดงว่าอะไรระบบการป้องกันเนี่ยนะมันจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขพี่น้องคิดเหมือนผมไหม ถ้าสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยมีมาตรการเนี่ยการ์ดไม่ตกแบบที่อนุทินเขาว่าเนี่ย เรื่องแบบนี้เรื่องเมื่อคืนนี้ที่ออกรายการรวมการเฉพาะกิจยังคงไม่เกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้นฝากอนุทินนะครับ นะสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยต้องรับผิดชอบไหมเคยตรวจอะไรไหมหรือไม่เคยเลย ผู้กำกับไม่รู้หรอกครับว่าพวกนี้หลบหนีเข้าเมืองหรือหรือยังไงหรือเข้าโดยไม่ชอบมาตรการต่างๆผู้ว่าในอำเภอ ตมแรงงานต่างๆนะครับผมว่ามันต้องรับผิดชอบนะ ถ้ารัฐบาลเนี่ยนายกเนี่ยนะหรือรัฐมนตรีมหาดไทยเอาจริงเอาจังมีการย้ายมีการปลดมีการลงโทษนะผมว่าจังหวัดอื่นนี่ก็ต้องผวาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสมุทรปราการอยุธยาที่สุ่มเสี่ยงทั้งหลายเนี่ยเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยนะถ้าจังหวัดไหนพบโควิดนะถูกเด้ง ถูกดำเนินคดีทางวินัยถูกดำเนินคดีอาญานะผมว่ากลัวนะ อย่างที่สมุทรสาครเนี่ยผู้ว่าต้องโดนไหมนายอำเภอต้องโดนไหมผู้กำกับต้องโดนไหมไม่รู้หรอกครับมีแรงงานที่มีปัญหาเนี่ย นะเข้าเมืองยังไงเนี่ยไม่ทราบเลยเหรอสาธารณสุขอำเภอสาธารณสุขจังหวัดไม่ทราบเลยหรือไง ไปนั่งเป่าสากเป่าอะไรที่ไหนนี่ฝากเป็นตั้งคำถามนะ ผมในฐานะประชาชนเนี่ยไม่อยากจะซ้ำเติมเนี่ยเป็นกำลังใจให้คนมหาชัยถามคนเหล่านี้ต้องรับผิดชอบไหม ยังจะนั่งอยู่ในตำแหน่งได้อยู่ต่อไปไหมอันนี้คือฝากใครมีหลักฐานมีข้อมูลการนำเข้าแรงงานพม่าผิดกฎหมาย ส่งมาที่ผม ผมจะส่งไปนู่นกรรมาธิการเลย นะครับส่งไปเลยครับ ผ่านผ่านหัวตำรวจไปเลยครับไม่ต้องไปผ่านตำรวจนะ นะ นะเอาหน่วยพิส่งพิเศษอะไรก็ไปจัดเลยนะครับส่งมานะผมยินดีเลยครับ นะครับนะส่งมาทาง inbox เลยก็ได้นะครับยินดีนะครับ นะฮะวันนี้การเลือกตั้งนายกอบจทั่วประเทศกันดูแล้วน่าจะคึกคักนะ น่าจะคึกคักถึงแม้ทางใต้น้ำท่วม นะสมุทรสาครก็มีเรื่องโควิด นะแต่ทุกจังหวัดก็ดูคึกคักดีนะก็หวังว่าพี่น้องประชาชนคงจะเลือกคนดี นะไม่ใช่เลือกเจ้าของบ่อนไม่ใช่เลือกผู้รับเหมาที่ทุจริตคอร์รัปชันเลือกคนดีๆนะครับ งบประมาณปีละพันล้านอยู่สี่ปีก็สี่พันล้าน นะก็ดูนะครับว่าห้าโมงเย็น ในแต่ละจังหวัดเจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ยใครจะได้เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกสภาจังหวัดนะครับติดตามกันต่อไปถ้ามีโอกาสอันดีสองทุ่มผมเดินทางกลับกรุงเทพ นะไปถึงกรุงเทพก็ประมาณ สามสี่ ทุ่ม เช้าก็ไปจังหวัดราชบุรี นะครับไป ทำคดีสำคัญที่จังหวัดราชบุรี นะครับไปกับลูกน้อง สองสาม คนนะครับเดี๋ยวก็จะไปหาข่าวมานะครับ เรื่องคนที่พาคนหลบหนีเข้าเมืองเนี่ย เป็นพวกไหนยังไงนะพวกนี้คือพวกทำลายชาติทรยศต่อประเทศชาติเห็นแก่เงินโดยไม่คำนึงถึงความเสียหายของประเทศนะครับวันนี้ก็คงเอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ